สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูน้ำชัยเด้อครับ มื้อนี้ครับผมกะสิพาทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลข เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเด้อครับในงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ มื้อนี้ครับผมกะได้แนวทางตัวเลขที่แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆเนาะครับเป็นของ อาจารย์พีครับ อูน้ำชัยก็เอาฉบับจริงเนาะครับอยู่ในโทรศัพท์ที่แม่เพิ่นส่งมาให้ครับ อาจารย์พี่กับเขาล่าง แปดเจ็ด ตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ห้ามพลาดเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้ครับ ค่ะ มาได้ทุกรูปแบบเนาะครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ ในงวดนี้เนาะครับ อูน้ำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์พี่ครับ ที่นำแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขโชคมันหมานนำกันเด้อครับผมนี่ครับ เอาตามกันต่อเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาชมวิวบรรยากาศอยู่ หนองห้วยยางคือเก่าเนาะครับ นี่แหละครับ สะดุ้งเขาเจ้าก็กางไว้ตลอดเด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวยามมื้อแลงเพิ่นก็สิมาตึกสะดุ้งคือเก่านะครับ กับยามมื้อเช้าครับผมนี่แหละครับห้วยแม่น้ำใหญ่ขนาดเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อูน้ำใสจะเอาแต่ที่เด็ดลงก่อนนะครับงวดก่อนเพิ่นเขาครับผม คลิปที่สองจะเป็นเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับ เพิ่นก็มีแนวทาง ตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมเอาเด้อครับ ก็ฝากติดตามผลงานของเพิ่นให้อูน้ำชัยเด้อครับท่านผู้ชม เอาตามกันต่อครับ ของเจ๊ฟองเบียร์นี่เพิ่นก็ให้บนล่างเพิ่นให้เก้าศูนย์เนาะครับเลขออกศูนย์เก้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามตัวตรงศูนย์เก้าสามเนาะครับ เขาตัวโตดครับท่านผู้ชมสามตัวแตกเลยครับ สำหรับเจ๊ฟองเบียร์ครับ เอาหน่าจับตามองอีกเซียนสำนักหนึ่งเนาะครับ เจ๊ฟองเบียร์กับอาจารย์พี่คลิปแรกกับคลิปสองเนาะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้อูน้ำใช้กะลงคลิปบ่ค่อย ถนัดปานใดเนาะครับท่านผู้ชมช่วงนี้กะ ทำงานบ้านช่วย หาพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าไปก่อนเนาะครับเอา เดี๋ยวจังกลับบ้านมื้ออื่นนี่แหละครับท่านผู้ชม จังสิเต็มระบบเต็มที่ไปเลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขเนาะครับ ผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ คลิปนี้ขอให้มันหมานปังๆนำกันครับ หัวน้ำแซ่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับ ผมก็สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับตรงที่จุดด้อยเจ้าของ ที่ เอฟ ซี คอยบอกสอนนะครับก็สิ พัฒนาไปเรื่อยๆเด้อครับ นี่แหละครับ ตามกันเรื่อยๆครับผมมื้อบ้านก็ได้ลงสองแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมหาเวลามาลงให้ได้ครับ เพราะว่า เฮียนอยู่บ้านห้วยยางเนาะครับเป็น สังกะสีฝนตกดังแห้งครับตกน่าจะมืดมือเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ฝนฟ้ากำลังสิมาอีกท่านผู้ชมอูนำไชยก็รีบมาอัดคลิปครับ คลิปที่สามว่าสิขึ้นไปอัดอยู่เทิงเฮียนเนาะครับท่านผู้ชม สุดท้ายลมแห้งแล้วก็ฝนเสียงดังทำให้เสียงอูนำไชยบ่ได้ยินครับอูนำไชยเลยได้แค่สองคลิปครับ เอารอกลับบ้านครับผมฝนตกก็คืออัดบ้านแม่น้ำเชียเลยครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ตามกัน ต่อครับผมเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อาจารย์พี่นำกันได้เลยครับ นี่แหละครับก็เอาฉบับจริงงวดเก่ามาโชว์ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันนะครับ งวดที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับคืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเดือนพฤษภาครับ นี่แหละครับเพิ่นก็เข้าแปดเจ็ดล่างตรงๆเลยเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับที่วงไว้เนาะครับ อูนำไชยก็เอาฉบับจริงมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะครับ อูนำไชยก็บ่ได้เอามาเนาะครับเพราะว่า มาบ้าน น้องออมเนาะครับมาบ้านแฟนครับเดี๋ยวมื้ออื่นอูนำไชยก็สิได้กลับบ้านเนาะครับอยู่ได้สามคืนครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เป็นงวดเก่าเนาะครับท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์พี่เนาะครับ ที่ท่านผู้ชมรอคอยกันเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ อูนำไชยก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวทางตัวเลขของ อูนำไชยจากแม่ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้เนาะครับอาจารย์พีครับผม นี่แหละครับกำลังเดินดีครับมาแรงเลยครับงวดนี้ครับ เอา มาเบิ่งงวดใหม่ล่าสุดนำกันครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อาจารย์พีครับผม หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นี่แหละครับกะเหตุผิดพลาดหม่องใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องให้ด้วยครับ เป็นที่เร่งด่วนเนาะครับ นี่แหละครับ กะของบ่ค่อยพร้อมคืออยู่บ้านเนาะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาอยู่แค่สามมื้อเองครับเอาบ่เป็นหยังครับอยู่ไสกะถ่ายได้คือเก่าครับ นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอาทางบนก่อนเนาะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ครับ ส่วนล่างครับผมสี่แปด ห้าแปด หกแปด เก้าแปดครับ นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม ล่างงวดว่าหันเพิ่นก็เข้าแปดเจ็ดตรงๆนะครับสำหรับอาจารย์พี่ครับ นี่แหละครับ น่าจับตามองของอีกเซียนสำนักหนึ่งได้เลยครับท่านผู้ชม อย่าพลาดอย่าเผลอครับผม นี่แหละครับรอมาด่วนๆครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ แปดเจ็ดล่างตรงๆครับนี่แหละครับเพิ่นก็ให้มาสูตรเดิมสเต็ปเดิมเนาะครับนี่ครับท่านผู้ชม ให้บนกับล่างเหมือนเดิมครับ เอาฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยด้วยครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เกฟองเบียร์เดี๋ยวมาด่วนๆผมกะสิตามให้เด้อครับ งวดว่างหันเพิ่นกะแตกสามตัวตรงๆครับ นี่แหละครับ เอา เดี๋ยวรอ ผลงานต่อไปครับท่านผู้ชม นี่แหละครับแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นการบ่พลาดแนวทางตัวเลขดีๆเนาะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวอูนำชัยจะไปปิด ถ่ายม่วนหัวม่วนอยู่ อ่าหน้าได้อครับท่านผู้ชม วิวถ่ายวิวบรรยากาศครับ ส่วนผมถ่ายคลิปอยู่นี้เนาะครับก็ติดหนทางแง่แน่เนาะครับ จะมีเสียงรถเข้ามาแทรกจักหน่อยเนาะครับบ่เป็นหยังครับ ตามด่วนๆครับ เอานี่แหละครับ แคปหน้าจอกันที่เรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดถ่ายคลิปก่อนเด้อครับผม เอาครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์พี่ครับ ผมก็ได้ ถ่ายคลิป ตัวเลขของเพิ่นอยู่เทิงเฮียนเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ก็เอาฉบับจริงงวดเก่าให้ท่านผู้ชมเบิ่งพร้อมเด้อครับ เลขล่างของเพิ่นเข้า แปดเจ็ด ตรงๆครับ เอาฝากเป็นกำลังแรงใจให้อูนำชัยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนี่เด้อครับทุกท่านครับ ผมก็ สิปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเด้อครับนี่แหละครับ แนวทางตัวเลขอะหลากหลายเซียน หลากหลายสำนักเริ่มเข้ามา เรื่อยๆครับ นี่แหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับอูนำชัยก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์พี่ครับ ที่นำแนวทางข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชม ทางช่องทุกท่านครับก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ